สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่channel ของครูณัช Breakup Expert นะคะ วันนี้ณัชจะมาพูดในเรื่องของกฎแห่งแรงดึงดูดนั่นเอง เพราะว่ามีใครหลายคนค่ะ ทักเข้ามาถามเข้ามานะคะ ว่าทำไมบางคนก็ใช้กฎแห่งแรงดึงดูดแล้วไม่ได้ผลเลยทำไมบางคนถึงใช้กฎแห่งแรงดึงดูดแล้วได้ผลเร็วมากนะคะ ซึ่งอย่างที่ณัชบอกไปในหลาย ๆ คลิปค่ะว่ามันก็เรียกได้ว่าแล้วแต่คนนะคะ แล้วแต่สภาพจิตใจของแต่ละคนด้วยซ้ำนะแต่ก่อนอื่นเลยค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ณัชด้วยนะคะ แล้วถ้าใครอยากที่จะติดต่อกับณัชโดยตรงก็แอดไลน์ด้านล่างนี้มาได้เลยค่ะ @billiontarot อย่าลืมมี A กลมๆก่อนด้วยนะคะ แล้วก็ค่อยแอดมานะวันนี้ค่ะจะมาพูดในเรื่องของวิธีการใช้กฎแห่งแรงดึงดูด เพื่อให้เขาติดต่อเราเข้ามาได้เร็วมากยิ่งขึ้นนะ ซึ่งคลิปก่อนๆนั้นนะคะ ในเรื่องของกฎแห่งแรงดึงดูดณัชก็ได้อธิบายเป็นขั้นตอนไปแล้วนะคะ ว่าคุณจะทำอย่างไรเพื่อให้เขาเนี่ยหันมาติดต่อคุณนะ แต่วันนี้ค่ะจะเป็นการเรียกได้ว่าเป็น booster นะคะ เป็นการเพิ่มพลังคูณ 2 นั่นเองนะ เพราะว่าในคลิปที่แล้วเนี่ยใครหลายๆคนอาจทำแล้วรู้สึกว่ามันก็ยังไม่ได้อยู่ดีนะคะ วันนี้ค่ะณัชจะมา add เพิ่มให้นะคะว่ามันขาดตกบกพร่องในเรื่องอะไรบ้างนะคะข้อแรกเลยค่ะ คุณที่ควรที่จะต้องเปลี่ยนความคิดความเชื่อของคุณก่อนนะคะ เพราะใครหลายๆคนใช้กฎแห่งแรงดึงดูดแล้วก็จะรู้สึกแบบว่า อุ๊ย เขาไม่ติดต่อมาหรอก อู้ เขาไม่มีทางติดต่อมาหรอก เขาไม่เคยติดต่อเราก่อนเลย โอ๊ย แล้วเขาจะติดต่อมาหรอ เอาโห คำถามมาแบบเยอะมากๆนะคะ แม้คุณจะทำตามขั้นตอนที่ณัชให้ไว้แล้วค่ะ แต่ในใจของคุณค่ะ ก็ยังจะมีข้อสงสัยยังมีข้อกังขาอยู่นะคะ ว่าแบบเขาจะติดต่อมาหรอ ทั้งๆที่ก่อนหน้านี้เขาไม่เคยเป็นฝ่ายทักเรามาก่อนเลย แม้จะตอนคบกันก็มีแต่เราเนี่ยเป็นฝ่ายทักไปก่อน สวัสดีตอนเช้าทุกวันอะไรแบบนี้นะคะ แล้วเนี่ยยิ่งเลิกกันเขาจะติดต่อมาหรอ ก่อนอื่นเลยค่ะ เปลี่ยนความคิดและความเชื่อของคุณก่อนนะคะ ความคิดและความเชื่อเนี้ยมันจะเรียกได้ว่าเป็นภาษาอังกฤษก็คือ limiting belief นั่นเองนะคะ มันเป็นความเชื่อที่ทำให้คุณเนี่ยมีขีดจำกัดนะคะ แล้วมันจะทำให้เหมือนคุณอยู่ในกล่องสี่เหลี่ยมใบหนึ่งค่ะ ซึ่งหันไปทางไหนนะคะ คุณก็จะเจอแต่ข้อความที่แบบว่าเป็นข้อความลบ เป็นข้อความสงสัยนั่นเอง เพราะฉะนั้นค่ะ ตอนนี้เราจะต้องคิดก่อน เปลี่ยนความคิดก่อนว่าเขาต้องติดต่อมาแน่นอนนะคะ เดี๋ยวเขาจะติดต่อหาเราแน่นอน ยังไงเขาก็ติดต่อมาแน่ๆ เขาต้องติดต่อมาอยู่แล้วแหละ อะไรแบบนี้นะคะ แล้วก็ให้คิดอีกทีนะคะ ว่าแบบยังไงเราสองคนเนี่ยต้องได้ติดต่อได้คุยกันแน่นอนนะคะ เปลี่ยน เปลี่ยนความคิด เมื่อไหร่ที่เราคิดว่าอุ๊ยเขาไม่ติดต่อมาหรอก รีบโยนความคิดนั้นทิ้งเลยนะคะ แล้วเปลี่ยนเป็นอ๋อเดี๋ยวเขาจะติดต่อมาแน่นอนนะคะ แล้วเราสองคนเนี่ยจะต้องได้คุยกันแน่นอนนะ อย่างเมื่อคืนนะคะ เมื่อคืนนัดก็ได้ใช้กฎแห่งแรงดึงดูดข้อหนึ่งในการสร้างภาพก่อนจะนอนนั่นเอง แล้วมันก็เป็นอะไรที่มันทำให้เรารู้สึกมีความสุขมากนะคะ สร้างภาพขึ้นมาในเรื่องที่เราต้องการ แล้วคือสร้างภาพไปแล้วมันเพลินมาก เราก็หลับไปเลย <laughs> นะคะ รู้ตัวอีกทีก็ประมาณแบบ เที่ยงคืนแล้วอะแบบ เอ้า เมื่อกี้เราหลับไปทั้งอย่างนั้นเลยเหรอ อะไรแบบนี้นะคะ แล้วใครหลายๆคนก็เป็นแบบนี้นะคะ ที่คอมเมนต์ที่มี feedback กลับมาเนอะว่าแบบกลางคืนคือสร้างภาพแล้วก็หลับไปเลยนะคะ หรือว่าคุณจะใช้กฎ pillow ก็ได้ค่ะ กอดหมอนข้างนี้ไว้นะคะ แล้วก็พูดข้อความที่คุณอยากจะพูดกับเขา หรือพูดในข้อความที่เขาอยากจะพูดกับคุณนั่นเองนะคะ ก็ให้นึกว่าตอนนี้เขาติดต่อมาแล้ว แล้วเขาพูดอะไรกับเราบ้าง แล้วเขา ต้องการอะไรกับเราบ้างนะคะก่อนอื่นเลยเปลี่ยนความคิดนะคะก่อนแล้วก็ข้อที่2ก็คือการเปลี่ยนความรู้สึกนั่นเองค่ะ ตอนนี้คุณยังรู้สึกประหม่ารู้สึกไม่มั่นใจ รู้สึกไม่แน่ใจนั่นเองนะคะ เราจะเปลี่ยนความคิดของเราได้ด้วยการทำ affirmation นะคะ ก็คือการเหมือนการสวดมนต์การพูดไปว่าเดี๋ยวเขาจะติดต่อมานะ เขาติดต่อเรามาแน่นอน เราสองคนจะได้คุยกันอีกครั้งแน่นอน อะไรแบบนี้นะคะ หรือถ้าไม่อยากพูด พูดไปแล้วแบบเราก็ยังรู้สึกว่า จิตใจเรามันยังไม่ ยึดเหนี่ยวกับตรงนี้มากพอเขียนเลยค่ะนะคะ นัทชอบเขียนมากกว่า คือนัทจะเขียนช่วงนี้เป็นช่วงที่ฮิตการเขียนบันทึกนะคะ ฮิตมาตั้งแต่เดือนที่แล้วแล้วแหละนะคะ ซึ่งนัทก็เขียนทุกคืนนะคะ แล้วว่าก็เขียนในสิ่งที่เราอยากได้ทุกคืนนะคะ อย่างเช่น ถ้าการทำ affirmation ก็คือเขียนลงไปเลยค่ะว่าเขาจะติดต่อเรามาแน่นอน เขากำลัง คิดหาทางที่จะติดต่อเรามาอยู่ อีกไม่กี่วันเขาจะติดต่อเรามาแน่นอน คำพูดที่เขาจะใช้ติดต่อเราคืออะไร คำพูดที่เราอยากจะพูดกับเขาคืออะไร เขียนลงไปให้หมดค่ะ ปลดปล่อยความคิดคุณออกไปเลยค่ะ เป็นความคิดในแง่บวก ความคิดในเรื่องที่เดี๋ยวเขาจะต้องติดต่อมานะคะ เขาจะต้องติดต่อมาในเร็วๆนี้ แล้วเราจะได้ใกล้ชิดกันมากขึ้นแน่นอนนะคะ นอกจากการเขียนแล้วค่ะ ก่อนนอนค่ะ ก็ใช้กฎพิลโล่นะคะ กฎการกอดหมอนนั่นเองนะคะ กอดหมอนข้างหรือกอดผ้าห่มก็ได้นะ แต่นัทจะเป็นคนติดผ้าห่มนะคะ นัทก็จะไม่ใช้กดหมอนข้างนะคะ นัทจะใช้ผ้าห่มแทนนะคะ เป็นผ้าห่มที่แบบเราติดมาตั้งแต่เด็กแล้วนะคะ เรียกว่าผืนนั้นเนี่ยห่อนัทออกมาจากโรงพยาบาลเลยด้วยซ้ำนะคะ ไม่น่าเชื่อว่ามันยังมีชีวิตรอดมาถึงวันทุกวันนี้นะคะ เรียกได้ว่าเป็นผ้าเน่านะคะ แม่ก็จะชอบมาแซวว่าแบบ จะ40แล้วยังไม่เลิกติดผ้าห่มอีกเหรอ โอ้มันก็เลิกยากนะ เพราะเราใช้ชีวิตกับมันมาทั้งคืนตั้งกี่สิบปีแล้วล่ะ อะไรแบบนี้นะคะ นัทก็จะใช้วิธีการกอดผ้าห่มผืนนั้นนะคะ แล้วก็จินตนาการค่ะว่าเป็นเขานะคะ ว่าเขาติดต่อมาแล้ว แล้วเมื่อเขาติดต่อมาค่ะ เราจะพูดอย่างไรกับเขา แล้วเขาจะมีคำพูดอะไรกับเราบ้างนะคะ แล้วการแสดงออกของเขาเป็นอย่างไร ท่าทางของเขาเป็นอย่างไรค่ะ แล้วเมื่อคุณทำครบทุกอย่างแล้วนะคะ ข้อสุดท้ายเลยค่ะ คือการปล่อยมันไปค่ะ แล้วก็รีแลกซ์นะคะ ไม่ต้องคิดอะไรเลยค่ะ คิดแต่เรื่องดีๆเรื่องอื่นๆแทนนะคะ ไม่ต้องมาคิดเรื่องเขาอีกต่อไปแล้วนะคะ เพราะหลายคนถามค่ะว่าถ้ายิ่งคิดเรื่องเขาเนี่ย มันจะยิ่งทำให้เรารู้สึกคิดถึงหรือเปล่า ใช่ค่ะ มันจะยิ่งทำให้คุณรู้สึกคิดถึงเขาค่ะ แต่เมื่อถึงจุดหนึ่งค่ะ คุณควรที่จะปล่อยทุกอย่างออกไปนะคะ เพื่อให้จักรวาลไปทำงานให้คุณแทนค่ะ ตอนนี้ไม่ใช่หน้าที่อะไรของคุณแล้วนะคะ คุณจะต้องรู้จักการปลดปล่อยหรือปล่อยวางออกไปนั่นเองนะคะ ตอนนี้ปลดปล่อยแล้วก็รีแลกซ์ค่ะว่าอะไรจะเกิดก็ให้มันเกิดไปนะคะ ตอนนี้เรามาโฟกัสในสิ่งที่เราชอบดีกว่า การรีแลกซ์ในที่นี้นะคะ ก็หมายถึงการที่คุณเนี่ยจะไม่คิดเรื่องพวกนี้อีกต่อไปนะคะ let it go let it flow นะคะ ก็คือปล่อยมันไปเลยค่ะ แล้วตอนนี้ค่ะ คุณก็กลับมาโฟกัสที่ตัวเองจะดีกว่านะคะ กลับมาโฟกัสในกิจกรรมหลายๆอย่างที่คุณชอบทำค่ะ ตอนนี้นัทเห็นที่เขากำลังฮิตเลยก็คือการเล่นเซิร์ฟสเก็ตนั่นเองนะคะ แล้วก็คิดว่าอีกไม่นานน่าจะเสียตังค์แล้วแหละ <laughs> นะคะ เพราะว่าช่วงนี้ดูรีวิวบ่อยมาก ดูคลิปเยอะมากนะคะ อันนี้มันก็เรียกได้ว่าเป็นการปรับคลื่นความถี่ของเราเช่นเดียวกันนะคะ ดูในสิ่งที่คุณชอบ ดูในสิ่งที่คุณ ทำแล้วมีความสุขนะคะ อย่าง เวลานัดเครียดๆนะคะ นัดก็จะเข้าไปดูพวกรายการเกมโชว์ ช่วงนี้ทั้ง นัดแล้วก็น้องสาวนะคะ ฮิตเกม หัวท้ายตายก่อนมาก คือชอบมากจริงๆ ไปเห็นใน IG นะคะ ว่ามันเล่นกันยังไง เราก็แบบ โอ๊ย สนุกอะ ตลกดี ก็ไปตามไล่ดูนะคะ ดูย้อนหลังทุก EP เลย จนตอนนี้ดูครบทุก EP ไปแล้วนะคะ ถ้าใครไม่เคยดู นัดแนะนำไปดูค่ะ มันช่วยได้จริงๆนะคะ เมื่อคุณเครียดๆเนี่ย การดูรายการเกมโชว์พวกเนี้ย มันเบี่ยงเบนอารมณ์คุณไปได้จริงๆ แล้วมันจะช่วยปรับคลื่นความถี่ของคุณได้จริงๆนะคะ รายการที่นัดชอบ รายการที่นัดแนะนำเลยนะ ก็จะมีร้องข้ามกำแพงนะคะ แล้วก็หัวท้ายตายก่อน 2 รายการนี้เป็นรายการที่แบบนัดตามดูทุกอาทิตย์ ทุก EP คือมาดูช่วงแบบกลางๆ ก็คือดูย้อนหลังตลอดนะคะ ตอนนี้น้องสาวก็ติดกันไปเรียบร้อยแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นลองใช้ ลองเอาไปดูนะ หรือว่านั่งดูคลิปตลกๆ หรือไปอ่านหนังสือไปดูซีรีส์นะคะ ซึ่งความชอบแต่ละคนก็ไม่เหมือนกันเนอะ อันนี้นั้นแนะนำเฉยๆนะคะ ลองหาตัวเองให้เจอค่ะ ว่าคุณชอบอะไรนะคะ บางคนชอบออกกำลังกาย ชอบออกไปเดินเล่น ชอบ ทำนู่นทำนี่ ซึ่งอยากจะบอกเลยว่ากิจกรรมในโลกเนี้ยมันมีแบบเป็นหมื่นเป็นพันกิจกรรมนะคะ หาตัวเองให้เจอว่าคุณชอบอะไร คุณคลั่งไคล้อะไรค่ะ แล้วก็โฟกัสไปที่สิ่งนั้นนะคะ ในช่วงเนี้ยมันก็คือการ relax ของคุณนั่นเอง แล้วก็คือมันก็คือช่วงที่เราจะปล่อยวาง ปลดปล่อยทุกอย่างออกไปนะคะ เราก็จะไม่คิดถึงเรื่องนี้อีกต่อไปแล้วนะ เรื่องนี้เราจะคิดแค่ช่วงเช้ากับก่อนนอนแค่นั้นเองนะคะ สบายๆเนาะ ระหว่างวันก็ใช้ชีวิตของคุณไปค่ะ ไม่ต้องไปโฟกัสที่เขาอีกต่อไป แล้วเดี๋ยวคุณจะรู้สึกเซอร์ไพรส์มากที่อยู่ดีๆ เขาก็ติดต่อมาซะงั้นนะคะ มี หลายคนนะคะที่เขาติดต่อมาแล้วเราก็ไม่รู้ตัวด้วยซ้ำว่าเขาติดต่อมานะคะ เพราะฉะนั้นก็อาจจะต้อง รอจังหวะดีๆสักหน่อยนะคะสำหรับวันนี้ค่ะก็เป็นคลิปสั้นๆนะคะที่มาช่วยคุณเนี่ยบูสต์นะคะในเรื่องของกฎแห่งแรงดึงดูดเพื่อให้เขาติดต่อคุณกลับมาเร็วขึ้นนั่นเองนะคะ เนื่องจากคลิปที่แล้วใครหลายๆคนใช้แล้วก็อาจจะยังมีข้อสงสัยอาจจะยังรู้สึกว่ามันยังไม่เต็มที่เท่าไหร่นะคะ คลิปนี้ณัชก็เลยมาเพิ่มพลังให้นะคะว่าคุณควรที่จะปฏิบัติตัวอย่างไรนะสำหรับวันนี้ค่ะก็หมดเวลาลงแล้วนะคะขอลาไปก่อนแล้ว อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ณัชด้วยนะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะสำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย